ไอ้เหี้ยย่อย ไอ ดี ไอ จี ไอ้ skin ไอ จี skin ไอ้อะไรสักอย่างไปไอ้เหี้ยกูย่อยหมดเลยกูนึกว่าเฮ้ยชาตินี้กูไม่เล่นไอเรียหรอกไอ้เหี้ยตัวอะไรไม่รู้เล่นยากที่ไหม
อ๋อ skin โวนะไอ skin โวนะไอจี
กู
ซัมซุงไว้แน่เลย
ครับ ถูก
ซัมซัมซุงกูย่อยทิ้งไปแล้วอะไอของเลนกาไอ้เหี้ย
แน่ กูเอาไว้เหี้ยก้มชอบอะ คนมันรักอะ
แต่มึงไม่เล่น
ใช่มาเล่นไอ้เหี้ย กูม่วนไอ้สัสเล่นไอเรียดีกว่า
เอาไม่เลยเดี๋ยวกูส่งให้ไอ้เปิ้ลซัมซุงไงซัมซุงเลนกา
กูยังมี skin เรือบังเลยยังไม่ได้
ซุงกาแล็กซี่โน้ตแปดไอ้เหี้ย
ย่อย
กูอยากได้ skin เชนของไอไอฟินไออะไรฟินิกมากเลย
อ๋อเชนฟินิก
แล้วไม่ว่าของทีวันก็ได้นะไอที่มันถือถืออะไรว่าถือไอแท่งแท่งโบก
อ๋อแท่งบวกไอ้เหี้ยแท่งแสงสีสีแดงกับสีน้ำเงินนะนะ
ไม่มันเป็นมันเป็นแท่งโบกแบบเป็นเอาลมเป่าเข้าไปอ่ะ
เออใช่ ที่มันเป็นสีแดงสีน้ำเงินไง
เออ ชอบมากเลยไอ้เหี้ยเชน skin นั่นนะไอ้เหี้ย ถือแท่งโบกไล่ฟาดหน้าคนอื่น
มันแปลกๆอะดูมันแปลก อะไรบนอ่ะ อยู่นี่เหรอโอเค
นี่
โยนได้ยังไง
ใช่เดี๋ยวนี้ไง
เดี๋ยวกู
มึงจะให้ไซรัสเล่นแทน
มันเอา teleport มามันอาจจะไป mid lane ก็ได้หรอ
เคยเจอเนี่ย
เออเคยอยู่นะไม่เล่น
อืม
นี่ไงเขาบอกว่ารักได้ไว้ใจเซ็ตที่เซ็ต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 เทียไป
รักได้ไว้ใจใส่ร้านอะไรเงี้ย
เออเซ็ตไว้ซะเลย
เซตตรงไหนวะ
กู
ตรงไหนวะเออเซ็ตตรงไหนวะ
กูอัพ
นี่ไง
ปกติเช่นปกติเขาไม่อัพฟอนต์มาก่อนเลยอัพฟอนต์มาก่อนเลยวะ
กูอัพทอนตลอดเลยเอ้ยไม่ทอนกูอัพอันนั้นอัพอัพคิวตลอดทุกตัวกูอัพคิวหมด เพราะว่ามันเฉด
ปกติเชนเขาอัพปกติเชนเขาอัพคิวไง
กูรู้แล้วเมื่อกี้กูห้าวไปหน่อยเหี้ยรอบนี้ห้ามห้าว ต้องเล่นแบบ
เพราะ
คุณแม่อาราบิก
ไปเลยคุณแม่ฉันไว้ฉันไว้ผมไว้ใจคุณแม่ ลุยเลย
อะไรพี่ลืมอ่ะ
ลืมไอสัตว์เกือบพุ่งไปนู่นละ
แต่ไปโซนว่ะ
We are all creations of the spirit.
พ่อหนุ่ม เชน
Still, I must
ที่กูหา skin ได้
เชน skill skill
ได้ไม่ใช่มันได้
skill Q มันเด้งโล่ใช่ปะ skill Q มันเรียกกลับมาเด้งเด้งโล่
ใช่ เอ้ยจะเออ
skill W อมตะแต่ถ้าอยู่ในวงจนหายมันก็เด้งโล่เหมือนกัน
ไม่ใช่ภาษาเฉยมันอะไรวะ
แค่ปัด
อ่าขึ้นไม่ใช่มันตัด damage ออกครึ่งหนึ่งเนี่ย
เฮ้ย
อ๋อ
มัน
ตัด damage
เลโก้
ปัดเฉย
ใช่ไหม
Uh, wait.
ถ้าตัด damage ก็โอเค ตัด damage แล้วก็ให้อยู่ในวงจนแบบวงหายก็ได้โล่ขึ้นมา
โอเค
เหมือนคิวไอ้เหี้ยเหมือนคิวเลย คิวคิวจะได้โล่ให้ต้องให้ดาบพุ่งมาหาตัวถึงตัวก่อนถึงจะได้โล่เลย
ๆไม่ ถ้าถ้ามึงเห็นมันไม่ใช่อติอะ ทางเกมอะเหมือนกูอะเออนั่นแหละคือมันเก็บสแต็กไม่ได้
ดาบ ดาบพลังจิตเอเพื่อน
คือยิงอย่างเดียวเพราะว่า
เดี๋ยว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 ฝั่งเรา double ignite ใช่ไหมฝั่งมัน double heal
They have faced
ม่วนเนี่ย
ตายหาเลย
มั่วกู
nothing like me.
ไหว ไหวเราจะฆ่ามันตายเมื่อไหร่ไม่เหี้ย แล้วกดฮิวแล้ววิ่งไวไอ้เหี้ยกูอยากชอบเลยว่ะ
เออ แล้วก็เอาให้มันให้ตายไงยิงในให้ตายตัวหนึ่งไปข้างหนึ่ง
อีกไหน
อ๋ออีกไหนอ๋ออีกในสองอีกในแบบลงคนเดียวกันนะ
เออ
ใช่
แล้วมันอีกไหน ไปโซนก่อน
นี่
มันมาน่ากลัวเราไอ้เหี้ยท่องเอาไว้
ที่ว่าเก่งเหรอครับใช่มันเก่งครับไอ้สัส
โอ้ยไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัว
รักกูหลงกู
อ่ะ
กูโดนแม่ไก่ตีตาย
จิ้มกูดิ
มึงอะ เวลหนึ่งใช่ไหม โซน เชียนโซนอะไรนี้เชียนผู้ไม่กลัวใครเลย
กินหมาให้ตายครับเชื่อมันในดาบอะไรของมึง
วันหนาแต่กูอัพแต่กูอัพดับอีมาไงวันหนาแต่กูอัพอีมา
ช่างมันเดี๋ยวก็อัด
ไอ้เหี้ยทอนไม่โดน
หิวแล้วหิวแล้ว
วิ่งแล้วไหม
มันหิวแล้วมันหิวแล้ว
ฮิวตัวฮิวฮิวตัวหนึ่งอ่าไอ้เหี้ยหลบหลบ บังบัง
สตันไอ้ควายนี่หาเจอคนโง่โดนสตันแล้ว
ไม่แน่เลยเกมมาจะเคลียร์ไหนนะเคลียร์ไหน
นี่ นี่ในโลก
จะได้ฮะ
ในที่สุดหาก็เจอคนที่โดนสตันง่ายๆแล้วขอบคุณมาก ที่ส่งคนพันให้กับฉัน
อาจจะแค่เรื่องเกมก็ได้
เดี๋ยวกูยืนแอบตรงนี้แหละ
แล้วอาจจะไม่โดนอีกเลยก็ได้
มันจะไม่เห็นกูหรอกเอากูยืนแอบตรงนี้
ที่จะตายเฮีย
ตรงนี้ไม่เล่าหนเลยนะไอ้เหี้ยยืนตรงนี้
เออขอบคุณโลกนี้ อือขอบคุณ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 ไลออน
ส่งคนไปฟันให้
ต้องปล่อยให้ต้องปล่อยให้ใหม่สอนไป
เยอะอยู่เนี่ย
มันล็อกมันล็อก
ไอ้เชี่ย ไอ้ศาสตร์แม่งพุ่งอีก
ขอบคุณโลกนี้
ใหม่ยิงนี่ สวยโทษโทษโทษเมื่อกี้ช่วยไม่ทัน
มันต้องเขียนอีกอะมันจะได้ค่าง่ายๆหน่อยไอ้เหี้ย
ไอ้ศาสตร์นี่
ไม่แน่นะวิเลนเกมอาจจะไม่เหลือกัน
ไอ้เหี้ย
กูเนี่ยอย่างกูเนี่ยอย่างกูเนี่ยยกหาพ่อมึงอะ
โทษโทษ
ใจเย็นๆเฮ้ยวีโก้มาสัตว์ ว่ากิ่งอะ
จริงไอ้เหี้ยแม่งใส่รัดยกแล้วแม่งดุมกระทืบกู
กูไปละวีโก้เจอกัน
อีโก้ลงแล้วก็
เออกูเห็นละ
แหม
อ่ะฮะลงเหรอ
อืมมันลงมันลงลงเอาปูไม่เอา
ลงดิ
ได้ยังไงวีโก้ไอ้สัส
วะ ลงมาแก๊งลงมาแก๊ง
โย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 ่ยายแก๊งกูเหรอเฮ้ยเปิดเจ็ดหน้าแม่งดิ
เป็นงานหน้าเป็นไงวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยลบ
เป็นงานหน้าเป็นไง
เปิดมันมาแล้วเปิดเฮ้ยกูมีฮอตกูมีฮอต นึงกูมีฮอต
กูไม่มีติ
เอาไหม
ยายเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอปูก่อน
โอเคงั้นกูพุ่งออก
เอาเงินก่อน
ยิ้ว
จะได้
ไปละกลับบ้านดีกว่า
ของจะได้แก๊ง จะได้แก๊งง่ายหน่อย
กลับบ้านไปเติมเลือดดีกว่า เดี๋ยวกลับมาใหม่ เล่นชิน
หายตัว
เล่นชินแล้วคึก
เอาเนี่ยความเร็วโจมตีเดี๋ยวเอาไปตีวิโก้
มึงไม่ควรกลัวบนไม่ผิดมึงควรกลัวไอ้ตัวตรงกลางเกิดนั่น
มาแล้ว
เล่นเล่นชินแล้วคึกครับ
โอเควิโก้หาย
ไอ้เคียนี่เกิดอ่ะก็อันติมึงทีมั่วเลย
กูไปอยู่กูไปอยู่
ก็ไปเชนเดินช้าอยู่
ชาลัดบอกไอ้คิดว่าคิงมีฟันเดียวคนเดียวกัน
มอนมอนมอนซ้อนหน่อย
ฮะ
เฮ้ยเพื่อนสัตว์แรง
แรงไงกูถึงไม่อยากสอนมันไงเหี้ยมันปั่น
เพื่อนดูเลือดกูเหี้ยเจ็บอยู่ไหว
ทั้งปั่นทั้งดูดไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มันครึ่งหลอดแล้วว่ะดูเลือดมาเต็มหลอดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยวีโก้
จากกูได้ได้ไซรัสมากู เอาสายฟ้าไปด้วย
เฮ้ยวีโก้เขาหลุม
สายฟ้าลงหัวไปแล้วมั้งเหี้ย อี
เวโก้ขึ้น
โอเค
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
เหี้ยวะ
ขึ้นขึ้นกลางขึ้นกลางขึ้นกลาง
ไม่ไม่ละกลับไปเชียร์ก่อน
คือกลางคือกลางคือกลาง
ขึ้นกลางขึ้นกลาง
คือกลาง
ใจหมด
อ๋อเชี่ย
ใจหมดเลย
ตัวงง
ไอ้เหี้ยสีเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งบอด
ๆไม่ใช่มันโอโลบอกมังกรวะมานาให้มี
ไม่รู้เด็ก
ไอ้ศาสตร์ไอ้เหี้ยพอ ทอนทอนอย่างนี้เลิกทอนเถอะ
อุ้ยติ๊กติ๊ก ติ๊กบอกเติมไอ้นี่ ไอ้เหี้ยมัน
ไอ้ใหม่เริ่มกำหมัดแล้วกูละทอนไม่โดน
โอเค
มันจะหนักกว่านี้ที่มึงเรียกมึง
อย่าดิอย่าแกล้งกันดิ รักหายไปไหนอ่ะ
ชิวอะ กูเล่นยังไงกูก็เกิดอะ
วิวิโก้มาวิโก้มาลงแล้วมันซิ่งมา
อัพทอนเลยอ่ะกูอัพทอนนำเลย
ขอบคุณโลกนี้ นี่ไอ้เหี้ยต้องแบบนี้ถือว่าถึงชอบ
แต่กูเลี้ยงเลนกลางเกิดนึงเลย
กดได้
ที่ส่งคนในฝันให้กับพี่
เล่นเลนกลางเกิดไปกระทืบไอพี่เลย
ไอ้
เฮ้ยไม่
อย่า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 ไอ้สัส
กับอติมาโยวัสสาวเชื่อมีปันเดียวมึงเปรี้ยว
พเวโก้กลับไปแล้ว
กับปันเดียวไปกูก็มี
ไม่รู้วอร์ด วอร์ดมันหายก่อน
กลับไปยังเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่กลับ
วอร์ดมันหายก่อน
บอดไม่
ไอ้สัตว์เป็นไอ้ตัวเป็นไอ้ตัวเมื่อกี้นะนี่แม่งกราบกูแบบกระโดดสามรอบเสร็จแล้ว
ไม่ทราบ
<laughs> ตันกู
ไม่ในนี้มีวอร์ดในนี้มีวอร์ด
ไอ้เหี้ย มารยาทชิบหาย
จะวอร์ดวอร์ดวอร์ด
ก็มึงมีท่าทางแบบ
โอเคว่ะ
ไอ้เหี้ยให้ทำไงวะ
วิโก้แถวนี้
กูกูลืมซื้อ control ที่ไหน
เคออส
เวโก้กลับกลับไปออกของเมื่อกี้
คอนฟู
โอเคงั้นกูฟาร์มต่อ
แต่มึงเดิน
ฟาร์มต่อดิ
เอ้ยอย่าลืมปักวอลไว้ล่างเออยังมีอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเจอเคาน์เตอร์ teleport
damage เวไม่มาเลย เดี๋ยว เออเดี๋ยวเอาเอาของก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวมา
กูขอฆ่าโยนี่เป็นตัวที่สามก่อนเพื่อจะได้ยืนยันว่ามันจะไม่เกิดแล้ว
อยู่ในไหนอยู่ในกลาง
เออไอ้สัส
เอาสักสิบตัวเลยเพื่อน
ไอ้เชี่ยสไลด์หักหัก
เรา control มาแล้วเดี๋ยวเอาเลสไก่ด้วย
มึง มึงนี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโยนี่หายโยนี่หายโยนี่หายแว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 อีซี
รู้สึกแปลกๆว่ะ
โอเคโอเค
โทษไปวะ
โอเคโอเคโอเคอยู่นี่
กำลังพูดเลยรู้สึกแปลกๆว่ะ
ออกกันเวียนแล้วนะออกมากันรักไอ้เหี้ยมึงเสีย
อืม
ไม่ได้รู้สึกแปลกๆอยู่เนี่ยนะกูรู้สึกแปลกๆว่าวีโก้แถว
กูไม่ดอก
อยู่บนว่าแก๊งบนอะไรเงี้ย
ระวังโดน
มีสิทธิ์ไปแก๊งมีสิทธิ์ไปแก๊งบน
ใช่เหรอวะ นั่นไงนั่นไงนั่นไง
นั่นไงนี่ไง
แต่ขอบคุณโลกนี้
ชัดดาวน์ อยากไปใช้
อึ๊บ
รอดอยู่แล้วรอดอยู่แล้ว
โอ้โห
อยากจะไม่ใช่จะ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยรอดว่ะเฮ้ยรอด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 
มึงดูมึงดูไอ้ตัวตรงกลางปั่นกูไอ้เหี้ยพ่อมึงตายไอ้สัตว์ด้วยนั่นเลย
ขอบ แบบว่า เอ้ยเมื่อ
ไม่เดินมาแล้ว
มันปั่นถ้าเป็นแบร์เบดเลยโอ้โหเปิ้ลมาขโมยอันติไป
กี้ทำอะไรกูวะไอ้สัส
ลาก่อน
ไอ้เหี้ยรถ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 จะแตก
กลับ กลับกลับ มอนกลับไม่ใช่กลับแบบนั้นเดินกลับมันเดินกลับ
กลับอยู่แล้ว
วิโก้หาย
เวโก้หายไปไหนวะ อยากรู้จริงเลย
ถอนนี่เหี้ยมานี่มึงอะมานี่
หายตลอดกาล
อ้ออ้ออ้อแรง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  แรง
เพิ่งรู้เหรอ
แรงเหมือนรักอะแรง รักโคตรแรงเลย
ปกติไอ้เหี้ย
เฮียวิโก้ไม่ได้นี่แล้ว
เอ้ยโยเน่คุงเมื่อกี้นายอันตีแล้วใช่ไหมเธอกับฉันเราไปด้วยกันฝังไปเกาะแคนดี้
เฮ้ย กู
เพื่อนสาระหาย
โอ้ยไม่ไม่ไม่ใจเย็น
โอชิตายแล้ว
ใหม่
ไปทำไมเกาะแคนดี้อยู่นี่ที่นี่ดีกว่า
เออ
ดันเลยดันเลยดัน
หายแล้วใหม่
แฟดหนีรักแล้วแม่งกดแฟดแล้วแม่งไม่ติด
ทองไว้ทองไว้จงเกิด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 
อืม
แต่ฉัน
เจ็บรู้สึก
ฉันเกลียดน่ะ
นั้นกลัวความทุกข์ยากแต่ใบกัญชามันหายาก
รู้สึกเหมือนไอ้ตัวข้างล่างมันเริ่มจะเอาเรื่องแล้ว
อืมเอาเรื่อง
ไอ้ตัวที่ลงมาข้างล่าง
กูเกลียดมึงจริง
เอาเรื่องนะ
กูเกลียดมึงจริงๆไซรัส
เอาเรื่องนะ
กูจะต่อยแน่เหมือนกันนะ
โอ้ย
มันปั่นแล้วแบบโคตรส้นตีนคอมโบ
อ่าไม่เอาคอนโทรลวอร์ดบ้างไหม
เออไอ้เหี้ยกูลืมกด
ครับ
กูไงมา
ครับอะไรไม่เอาคอนโทรลวอร์ดวะ
อามาก็ดีอีสาน
โอ้ขอโทษนะ พอดีโอ้ขอโทษ
Three.
โอเคเอาก่อน ลืม
มีกติซับกูบ่อยเยอะ
อืม
เนี่ย เล่นกับเพื่อนมอนหมดไปกันไป
เออมามาแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังไป มังกรโอเค
เล่นมอนเป็นซับเล่นมอนเป็นซับไอดอลไง
อืมไอดอล
นี่คือไอดอลไอดอลในใจ
ไอดอลไอดอล
สัตว์ก็เซราปีนี่ควายคิวคิวมันก็
อี
นี่
หายไป
นี่นี่ไอดอลในใจนี่ไอดอล
อืม
อะไรพี่
นะ
ไอดอลไอดอล
อะไรเหี้ยอะไรสัตว์
ไอ้ที่ว่า
เยอะเลย
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
มึงเอาไป
โอ้ช่างมัน
เพื่อน
ไอ้เหี้ย
เพื่อน
ไปแล้วไปแล้ว
เพื่อนจะละลง
ไอสัตว์เลย
จะละลงจะละลงเอาไม่ยอมยังไม่ยัง
เออเฮ้ยใจเย็น ใจเย็นนะ กูโดน มันตาย
เออมาอยู่กับกูนี่
แปด
ได้
รอฟาร์มครีมให้ได้เวลหก
กูยังไม่หกเลยอะ
มาอีก
ไปเออตีเรา
ไปเรียกว่าไม่อยู่กับมึงหรอกไอ้เหี้ย
สัตว์ตีอ่ะมึงวางคอนโทรลเล่นที่อะไรล่ะ
มาหกละ
เสียค่าสามปีเลย เออเออ
กูจะกูจะหกแล้วมั้ง เอาเนี่ย
เสี่ยวมังกร
ยังไม่หกเลย
ไม่มา เว้ยอันนั้นมันกลับแล้ว
เสียไซรัสเอาไซรัสอยู่กลางครับ
เลโก้อะ
อ่ะอยู่ยังอยู่ยังอยู่ กูยังควบคุมสถานการณ์ได้อยู่
ฉันเกลียดนายรักไอ้เหี้ยกูเกลียดมึงจริงๆนะเนี่ย
ตัวเรามีวอร์ดปะ ไม่น่ามีตัวเรามีวอร์ด
โอเค โอ้ยต่อขอโทษนะ
แม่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 มึงแม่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 มึง
ใจเย็นๆก่อนเลย
อ่ะตีให้ แดนตีแล้ว
ครับย่าย่าแล้วหูดีไป
เฮ้ยจะบอกเลย
บอนถ้ามึงจะถ้ามึงจะบวกก็ได้ถ้าจะบวก
ไอ้เหี้ยมันจะแก๊งกูลูกเดียวเลยเหี้ยมันรู้ว่าเพื่อนมันไม่เกิดเนี่ย
อย่าเลยอาร์ม
นี่ไงวอร์ด
อย่าเลยอาร์มไอตัวเฮี้ยนี่สามวันลุมสองหนึ่งนะ
ดูดเลือด
กลับดีกว่า
ก็ไม่พอปั่นปั่นหมูเลย
เอ้ยพี่โก้ไป
โอ้โหอาจารย์แดง
จะแดงไปแล้ว
มาดูดีกว่าว่าไอ้พีทเขาจะบวกหรือเปล่ามาดูดีกว่าใครจะบวก ไอ้พีทบวกแล้วว่ะ
กูไม่อยากบวกสักอย่างอ่ะ
เอ้ยดูว่ะ
ท่านแน่ขอโทษครับพี่ผมกลัวพี่อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนะกูกู
แปลมังกรแปลมังกรละไปโซนมังกรละ
โอ้อะไรครับ
มันจะมาอยู่มาอยู่ ฮัลโหล
เดี๋ยวกูลงเดี๋ยวกูรอลงไอ้เปอร์ดีกว่า
ยังยังยัง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าว
มันตีแล้วมันตีมังกร
ตีมังกรแล้วนะมันตีมังกรแล้วนะ
ไอ้มอนไป เปอร์ถ้าเปอร์ถ้ามึงโดดถ้ามึงบอกถ้ามึงจะโดดกูจะส่งสิงมึง
โดดโดด
โดดไหม
โดนแล้ว
โดด
โดด
เอาเลยเอาเลย ไป
เออ
เอาเลยเลย
ไอ้สัตว์พวกมึง คอนเวโก้แฮมเวโก้แตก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 
ขอบคุณมากจานแดงมาหากูแล้วใช่ไหม
นั่นนั่น
มอนเอามาเลย
ไม่เดี๋ยวว่า
ไปละ
เออ
มีรักมีรัก
ตาเห็นอยู่ตะกี้
อะไรกู เคลียร์เคลียร์เคลียร์นี่
รักกลับอะ
รักไอ้สัตว์ อ้าว
เออมันแปดละ
เอาด้านกลางไปนะ
แปดหรือสกีไม่รู้นะไม่แน่ใจมองไม่ทันอยู่ดีมันข้ามกำแพงไปเลย
น่าจะเจอ
อะไรวะเนี่ยรักอะไรเนี่ย ไม่ไม่มันนี่เลยเอ้ยเอ้ยกูเคลียร์แล้วกูเคลียร์แล้วกูเคลียร์แล้วว่ะกูเคลียร์แล้ว
มันมันเนี่ย
จานแดง
อันนี้
อืม
อะไรดีเจ้าตัวอย่างนั้น
ตัวพวกเคลียร์
มีวอร์ดเหรอวะ
แหมโยนี่ฉันจะปล่อยนายไปก็ได้นะไอ้เหี้ยฉันไม่ปล่อยหรอก เฮ้ยเฮ้ยแม่งโอ้แต่อู้
พีทระวังจานแดงไว้ฮะไม่รู้มันจะไปล่าหรือไปบนเลย
อะไรนะ กลัวไหวสัตว์กลับบ้านดีกว่า
ไปไงไปล่างไอ้เหี้ย
เรียบร้อยมันแค้นกูดิ
ทันโดน ตลาดไป
ฉันจะให้ความหวัง โยนี่จะได้สัมผัสป้อมฮะ
อุ้ยเฮียนั่นไงจานแดงอ่ะ
มันดันยาวได้นะ
ความหวังโยนี่สัมผัสป้อมแต่โยนี่ก็ไม่ได้สัมผัสโยนี่เสียใจ
ไป ไปเลยไปเลย อืมน่าจะสิ่งกูแหละตอนมึงไม่ได้ใช้หรอกไอ้สัตว์ระยะมึงไม่ถึง
แต่แต่ละลง แต่ละลงเลย
ไอ้ยังโดนอีกเหรอ
ไม่ไม่ไม่ลงไม่ลง
มันมันไกล
อันนึงเราได้ของมันจะได้แล้ว
อ่ะออกบับเบิลเวส เออเออมีบับเบิลเวสที่อะไรล่ะ
อ๋อตัวที่ใหญ่ตะกี้
วิ่งร้อย
หายไปไหนแล้ววะ
เพื่อคนกินฟรีด้วยนะเว้ย
ไม่มี อันสี่กูแปดสิบ
อืม
มึงจะออกบัตรสโล
เดี๋ยวก่อน ได้ละเดี๋ยวกู เอ่อตัดเลือดต่อเลย
ออกมาสโลมาแล้วกันนะ
ชิบหายจานแดง
บัตรตีแล้วสโลชื่อตีได้ไงฮัลโหลไว้รุ่น
ออกหวานก็ดีนะงั้นออก damage ยาวเลย ตัดเลือดเดี๋ยวค่อยออกชิ้นที่สาม
ถ้ากลัวจานแดงมาหาเหี้ยอู้แต่
จานแดงมากลางตะแกะ ไม่รู้
กลาง
ลงไปหรือเปล่า
ตอนนี้ไม่รู้มันอยู่ไหนเลยใช่ไหม
เออ
เมื่อกี้มันลงล่างแล้วก็หายไปเลย
ไปใช่ไหม
มันหายเร็วมาก
มันลงได้ก็มาหากูตรงกลางแล้วก็ไปไหนไม่รู้แล้ว
เออ
ก็น่าจะไปหาพีทว่ะพีทนั่นไง
เออมาแล้ว
นั่นไง
เฮีย
เราไปหาพี่ละ
เองที่เดียว จานแดง อ๋อโอเค รองเท้าซับโอเค
กูว่าโยเน่ขี่มาเกิดทีมแทงให้หน่อย
อืมเดี๋ยวกูต้องเป็นสาย ulti roam ละแป๊บนึง ulti กูอีกสามสิบวิเราก่อน
อยู่ยากนะเนี่ยไม่มีฮิว
ค่าสามกูแรงมาก
ใช่ไม่มีฮิว เรา
โดนทีก็ตายแล้ว
ก็เอาอยู่
ก็ยังได้ละ มานี่ไอ้เหี้ยมือ
กูต้องขยันแก๊งแก๊งไอพีเดียว
สู้ได้เนี่ยสู้สมิล่าได้แต่สมิล่าเขาไม่ยอม
เฮ้ยแก๊ง เฮ้ยมอน
สู้
ตีกูเลย
ชาแดงหาย
สู้ได้นะ
โอเค
เฮ้ยมันเอา
มันก๊อปอันตีกูนะ
โอเคโอเคมันเอาลิฟต์เปล่าวะจานแดงเอาลิฟต์ไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
มันแฟนฮิว
พูดติ
กำลังไปเพื่อนกำลังไป
อื
โอ้ยไปเลย
มไอ้สัสเมื่อกี้จะกด เมื่อกี้จะกดแฟตคอนไม่ขาด แม่งไปกด B ไปกดวาร์ปที่หาย
ดีแล้วมันเสียแฟด
ไป
โอ้อ่าตัวอะไรมาดูวะเมื่อกี้
มาดูงานอะไรหน่อย รั่วเปล่า
เอ่อเอาเป็นดาบมาเพิ่มเกาะเลยเดี๋ยวค่อยออก
เอา
มีอันติแล้วมีอันติแล้ว ไม่ไม่ไม่น่าทัน
โอเคไม่มีตรงนี้
ชาแดงหายไปแล้ว
อืม
เมื่อกี้ร้านไม่ทันนี่น่าจะได้ลิฟต์แต่ไม่ได้ช่างมัน
ล็อกไปใหม่ วันนี้มึงอะ
มังกรไก่
ออกออก
ไอ้ใหม่เพื่อนรักที่กูหรือเปล่ากูมาแล้ว
ออกออก อ๋ออ๋ออ๋อ เขาเรียกว่าตอด
ตายมาเลย
แดงมีลิฟต์นะเพื่อน
คิดเอาได้เหรอ เฮ้ยได้วะ
อืม
คิดถ้ามึงจะสไลด์คีย์เข้าไปมึงบอกกู
มาเปล่า
เติมเลือดกันไปหน่อย
ของพี่ยังไม่มีเลยเนาะโอ้ยเชิด
โอ้ยโอเค
what the fuck
โอเควิ่งเร็วหน่อย
เอาว่ะโยนี่สุดหล่อของมันมาแล้วว่ะ
เตรียมแก๊งอยู่
มานี่สัตว์มาตีกูเนี่ย
โอ้ยโดนสตันเชียร์ละ ขอบคุณ
ได้อันตีแบบ professional ไอ้สัตว์
โดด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 
เฮ้ยฮอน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 จานแดงฮอนจานแดงแล้ว ไอ้เหี้ยอันตีไอ้สัตว์ เหี้ย ใครไม่ล่างวะดอ
เมื่อกี้ไม่มีมานะถ้ามีก็เก็บหมด
จะได้ ไม่เป็นไรมาเอาไป
เสียได้
มังกรหมดแย่ละ
เราก็ได้
ไปแล้วเราจะปล่อยให้เจ้าชายมังกรตายไม่ได้เพราะว่าเข้าใจว่ามันคือภารกิจของเราแล้ว
ใช่แล้ว
ได้เลย
อืมก็ต้องมีเกาะเยอะ
มึง ไอ้ระดับตัวปลอม
ๆโซนมังกรให้หน่อย
มันตีแล้วอ่ะเพราะมันตีแล้วตีทันอยู่มั้ง
ตีตีแล้วตีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องให้
เทียแหละ
น่าจะทันไม่น่าจะตีทัน
ถ้า
น่าจะตายแล้วล่ะ
เฮ้ย
เอาละก่อนแล้วกัน
พีทมึงต้องใส่ละ มึงต้องใส่ละพีทเอ้ยเฮ้ยยิงไม่ได้ไม่ทัน
ลบต้องช่วยแล้ว
เฮ้ยได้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 
อ้าวฮันแน่
มันแฟด
ฮันแน่อ้าวข้ามกำแพงฮันแน่อยากโดนยัดสูตรใช่ไหมล่ะ
อ่ะเอาอันติ
ฮะโอ้เชิดโน
สวยมอน
ไปล่าให้แตก
ไป
ช่วยจะได้
มาของของซับกูได้ใช้ในที่
แล้วเอาอะไรมาวะ อ๋อ
อะไรดีซับ
บริษัทรับมา
มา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 ละ
ฉันเอาของซับแท้งยังไงล่ะ
แตกไม่มีนะช่างแม่ง เดี๋ยวค่อยตีที
แย่ ถ้าสารัตกอบอันตีอาร์ก็มั่วแหละ
เอาไปไป
เฮียมัน
วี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 
อ๋อ
ว่ามันจะมันน่าจะกำมันติ
รีบมาเร็ว
ไอ้เปอร์มากกว่าแล้วไม่ก็ไอมอน
เชื่อพี่ตกใจตัวเอง
ก็กูอะไหวตั้งไหวที่เฮียเลย
อุ้ย
นั่นไงก็อันเตเลียมันจะปลดอาวุธไอ้เหี้ยมันปลดอาวุธ
แม่ มัน มันขโมยแฟน ขโมยแฟน
มันปลดอาวุธ
หาละหาละ
มันขโมยฟันเนลพี่ไปครับน้องๆ
อ๋อเก็บแตก
มันเสียเตียละ
เนี่ยเอมิยาชิโร่ไอเอมิยาชิโร่ฝั่งนู้นอ่ะแกก็แค่ของปลอม
ตอนนี้ของจริงไอ้เหี้ย
พีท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 มึงบอกมาแล้ว
สู้อาวุธในเกตออฟไอโอเนียกูไม่ได้หรอกไอ้สัส
มึง <laughs> มึงก็แค่ของปลอม
แป๊บนึงจาน แป๊บนึงจานแดงกูกำลังกำลังจะเซ็นลายเซ็นป้อมกู
ไปบอดว่าเออเออ ไอ้เหี้ยด้วยไง อุ้ย
เฮ้ยเจ็บไหมเจ็บ
เฮ้ยผมโดนแล้วครับ
อันตีอีกเจ็ดสิบกว่าวิ
เออจานแดงจานแดงจานแดงมาจานแดง
แสดงมาแล้วแสดงมา
เอาไงดีวะคนไอ้ลอยว่าเนี่ยปะ
มันหล่อไปไอ้เหี้ยหน้า
ถอยเนี่ย
รอรอ
มันขาวเลยไอ้เหี้ย
ครับกูแป๊บ
ไว้เลยเลย
แป๊บ
เอาเลย
รอไอ้มอนมารวม
ทำไมเหี้ยเรามีสุดยอดอันตีของไอ้ใหม่อยู่
ถ้ากูไม่ตายก่อนนะ
เออ
โอ้โห
อันติไอ้ใหม่เนี่ยเดี๋ยวโดนลักกับเวโก้เนี่ยรู้เรื่องเลยนะ
เจ็บมาก
เรียกดาบกลับขึ้นมาตี เฮ้ยมอนมอนมาแล้ว
เข้ามาแล้ว
ทุกคน
สวย
แฟดฮอนไอ้เหี้ยแฟดฮอนตึง
นี่คือ
กลางอาณาเขต เอาเวโก้ก่อนตัวปัญหาไอ้เหี้ย
ไปไป
แตกเลยมึง
เฮ้ยเมื่อกี้แบบกูสไลด์ได้รัวๆเลยมีความสุขมากเลย
เออมีวอร์ดนะมีวอร์ดนะเอ้ยได้ได้เอาป้อมเอาป้อม
เนี่ย เหมือนกู เหมือนกูเห็นของอีกฟากของจักรวาลอะ
ไม่ได้แล้วมั้ง เราต้องมาเราต้องมา
ไม่เห็นเจ็บเลย ไม่เห็นเจ็บ
เหมือน
นิด
กูเห็นอีกฟากของจักรวาลอะแม่งกูขอสไลด์อย่างนั้นอีกรอบได้ไหมไอ้เหี้ยเท่ดีอะ
กูกลางอาณาเขตให้มึง ถ้ามึงสไลด์หลบอันติรักกับอันติเวโก้เนี่ยมึงจะหล่อเท่กว่านี้
อาจจะได้ครั้งเดียวก็ได้
มันควรจะหัวร้อนว่าติดจะทำไมวะ
แบบสไลด์เลี้ยวไปเลี้ยวมา
กูกดแฟดทำไมวะ
เออรถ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 ไม่ออกเร็ว
กูกดแฟดทำไมวะตะกี้เหี้ยปืนรถนะ
กลับกันแบบคูลๆกันดีกว่ากลับบ้านแบบคูลๆกันดีกว่าเพื่อน
เปิดอะไรทำอะไรอ่ะ ไม่ทำไม่ทำอะไรทุกคนครับเมื่อกี้มอนโลกสวยมากมอนในในสวยมากเลย มอนรวบกูแฟดทอนต่อไง ไอ้เจ็ดแฟดทอนโดนแค่วีโก้เลยนะ ตัวอื่นไม่โดนเลย
จานแดง ออกของไม่ได้ขาดสองร้อยบาท ฟาร์มลีดเลย
ในสุดท้ายก็เป็นเจ้าแม่โยคะได้ที เอาละมึง
เดี๋ยวหกร้อยเลยวะ
อะไรพี่สอนสอน
ไอ้เหี้ยตังค์ไม่มี
สอนจานแดงเล่นโลค่าอย่าบิดอย่างนี้บิดนิดบิดหน่อย
บิดตัวมันเกลียวอะ
เฮียหาไปดัน top lane ดีกว่าเฮีย
เอาชิตา
ทุกคนสงสัย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยา
ไหม
เกิดมันจะเอากลาง
ทุกคนสงสัยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่า
เมียนเมียนติเมียนติ
ว่าทำไมอันนี้กับอันนี้
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
อืมเอามอน
มันไม่มีกรอบทอง
ทำไมวะ
เฮ้ยอุ้ยฮันแน่
ดูหอยมอนกับ
ฮันแน่
บอกให้เพื่อนไป
หอยพี่ดิ
ไอ้สัส
แล้วไม่ต้องกลัว
ยืนเข้าก็ได้นะเข้าก็ได้นะคุณเมียนติว่ะ
ได้ดิ
ไม่รู้
มอนพร้อมยัง
แป๊บนึงมันตีมาละ
แล้วรอกู
เฮียมันหนีว่ะ
อ๋อไปบนดีกว่าเฮียเสียเวลาว่ะ
อ่ามึงดูหอยมอนในของไอพีดิมัน
ไป อ่ะ
ไอมอนไม่มีกรอบ
เออ
อ่าฮะ
ทำไมพี่มีกรอบวะ
มันต้องบั๊กแน่ๆเลยไหม
งงกันดีเฮีย
มันเป็นอัปเกรดของออนแน่เลย
อ๋อ
เฮ้ยเฮียเนาะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ที่ออน
ไม่รู้ว่าคอพี่มันมีสีทองอะกูไม่มีทองอะเออเออ กูไม่เข้าใจ กูก็งงสงสัยมานาน
อืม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 คีบหมด
จานแดงมึงไม่ต้องเกิดเสร็จกู
โอ้
ถอนมาถอนมา
โห
ไม่มีฮอตไม่มีอีกหนึ่งสอง
เฮ้ยกูเจอจานแดง
ไอ้เหี้ยแม่งแฟด ไม่ตาย
ไอ้มดเราลำพร้อมกันวะ
อ๋อไม่กูทำได้แค่นี้
ไหลฟ้าไม่ได้ดิมึง
วายเสียวับ
เอเนจีกูหมดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับมาใหม่เดี๋ยวกูเดี๋ยวถ้ามึงจะถ้าเดี๋ยวถ้ามึงโดนเดี๋ยวกูกลับมาใหม่พร้อมกับเอ่อเอ่อสแตน
นั่นแน่ ไปเถอะมอน มึงอยากฟาดมึงจะฟาดใครกับมันเหรอ
โอ้ คีไม่มีให้ดูดเลือดเลย
กระดูดเกาะเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตามมานะ
ทิ้งเอาลง
ตีกูฆ่าจานแดงไปสี่ตัวแล้วบอกเลย
เพชรกูภาคภูมิใจกับการฆ่าจานแดง
ไม่คิดว่ามันมาหาเราบ้างเหรอไอ้เหี้ย
จะตาย
ทำไมทำไมโยเน่มันถึงได้ก้าวหาญแปลกๆรู้สึก
มังกรจะเกิดนะเพื่อมังกร
ต้องตี
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างว่ะม่อน
จะเกิดนะ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เหี้ยไม่เป็นไรวะ
มึง
กูกูเอาของมา
มึงเชื่อลางสังหรณ์กูสิ
เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูปักก่อนไหมไปเลยไปเลย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวกูปักก่อนแล้ว
คลิปไม่ไปนู่น
ไม่มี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 สักอัน
เอาเอา
ไม่
ไม่มีเลย
เพื่อนจะเป็นรองเท้านี่เลย
ปุ๊บ
คือหนังโง่เลยครับ
อื อรีบกลับทำไมแล้วพ่อหนุ่ม
กูแค่นั่งดีดนั่งดีดให้มันฟังเองเฮียทำไม
อัปเปอร์
เคลียร์วอลให้หมดแล้วเคลียร์วอลให้หมดแล้ว
ต้องตี
โอเคตีตีเลยตี
โอ้โห
เฮ้ยมอน
เลยตีเลย
เฮ้ยตอนนั้นตอนนั้นแปลกๆตอนนั้นแปลก
ทัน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 ตีเลยตีเลย
เราเราเราอยู่ใกล้ๆบ้านเราไว้ดีกว่า
กูปักกูปักวอลบัฟเลสไปเทียบเลยอัปเปอร์อันนี้
ๆมาละสามิลาวละแต่ละก็มาแล้ว พิษพิษมันมาละ
กระจอก
จาก
เห็น ไปเห็นเซตแคทเล่นท็อปเล่นเชนมาอยากเล่นไง
มึงก็แค่เดินในวอร์ดอะเอ้ยเดินในหมอก
เช็ดแค่เลย
เดินเดิน Holy shit
เดี๋ยวกูกันกลางให้มอนกัน
เดินในวอร์ดกูเกิน
ไอมอน ตีเช็คตรงนี้ให้ไหมเหี้ยเผื่อมันมีอะไร
นี่ไงมึงมึงดูมึงมึงดูพี่ยาสโอเนี่ยดูไอมอนเนี่ย ไม่ต้องเดินในหมอกไอ้เหี้ยแม่งล่องแม่งหายไปกับสายลมเนี่ยพูดปุ๊บหายปั๊บไอ้เหี้ย
ไม่ต้อง
น้องยังไม่น้องยังน้องยังไม่ทันตอบเลยสัตว์หายไปเลย
เอาเวลาครึ่งหลอดอะเอาไหม
เขาเรียกว่าหมดเวลาไง
แบบ แบบแบบกำลังยืนยืนคุยกับน้องบนต้นไม้ไอ้
เฮ้ยไอมอนเราต้องไปช่วยเพื่อนแล้ว
เขาเรียกว่า
เหี้ยยืน
เขาเรียกว่าออบิทิกหมดเวลาไงที่ต้องกลับได้
อืมตู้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 ไอ้เหี้ย
กลับมาเลย หายไปแล้ว
ไอ้มอนเนี่ย ยืนคุยกับน้องอยู่บนต้นไม้ไอ้เหี้ยน้องหันมาอีกทีพี่หายแต่มีแต่เสียงไอ้เหี้ย
อืมตรงนี้มีบอกอืมตรงนี้มีบอร์ดด้วยเนาะ
กลับไปโลกอนาคตไง
เหี้ยพี่หายไอ้เหี้ยพี่อยู่ยืนอยู่บนต้นไม้อยู่ดีไม่หายไป
มาแล้ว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 
มีแต่เสียง พี่จะได้หายตัวไป
เขาใส่อะไรสีเขียวไงเขาเรียกอะไรนะพื้นหลังสีเขียวไง
อย่าอยู่ได้แค่ฉากเขียวไอ้เหี้ยตู้ตู้
พุ่งไว้พุ่งไว้
ไอ้นี่พวกมึงเนี่ยมานี่ดิไอ้เหี้ย
โลบโลบโลวะเธอก็โลบโล
ไม่หรอก อย่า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 ไอ้สัตว์บอกว่าอย่าก็อย่าไงไอ้เหี้ย
แอกไอ้เหี้ยเฮ้ยมีฮอนมีฮอนเอาต่อเอาต่อเอาต่อไอ้เหี้ยมา
โอ้โหไม่ต้องการอะไรใหม่ก็ได้
พวกมึงอะมา พวกมึงมา กูเวน
มีมังกรใหญ่เปอร์อยู่ไอ้เหี้ย
เนี่ยแตกกันเนี่ย
ใช่ คุณแม่มังกร
แม่มังกรไงที่ไปทิ้งไปทิ้งจาวานไว้ไงเหี้ยแล้วจาวานก็เก็บกดไง
ตอนนั้นทำไมเฮียท่านไม่ท่านไม่ทิ้งลูกไว้
ไอ้เหี้ย มึงมึงทิ้งจาวานทำไมเพื่อนดูจาวานเก็บกดไว้ไอ้เหี้ย
ก็ทำให้เก่ง
เก็บเก็บ
เอา
เหี้ย
กูรู้เลยเหี้ยถ้าถ้าถ้าเอลมึงทำงูทำหนึ่งเรื่องไอ้เหี้ยจำไม่ได้เลย
เก็บเก็บ
มันไม่จริงอะ
คุณนั่นไม่เจ๋งพอที่จะโค่ผม ไปแล้วไอ้กาก
เก็บเก็บกดไม่พอแบบพ่อพ่อตายอีก
กลับบ้านไอ้
เออพ่อจะวางเป็นใครวะ
แต่ว่าเออ
รัตวารุ่นที่สองรุ่นที่หนึ่งเลย
มัน เออรุ่นที่หนึ่งไอ้เหี้ยโดนโดนฆ่าตายน่ะ
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยแตกเฮ้ยมันมันสิงใครวะนะ
โอ้ยไม่มันโอ้เชิ
ไม่กอดเด้งเยอะจังวะ มัน
มีรักด้วยไงมีรักด้วย
เออ
เออครับสุดยอด แต่เราออกกันเดือนแล้วพี่น้อง
ทำคือสกอร์ เจ้าแม่โยคะต้องแปดเปื้อนอาหารรับหวันให้หากระยาปิกมอนไปออกดาบเลย
กูกำลังยืนรอที่เดียวกับไอ้พีทเลย
กูเลยกลับได้
กูไม่รู้อะกูวิ่งคนแรกกูวิ่งคนแรกเลยอยู่ในรวมแล้วกูวิ่งเลย
เปิด ไม่
กูโดนรวบอ่ะจะรอดเลย
ไม่ไม่เปิดไม่เปิดหมอกมาหากูกับไอ้พีทเลยยืนว่างอยู่เปิดหมอกมาให้ฉันโดดมา
บอกกันไปดิอยู่ได้รอบเดียวคิดว่าพวกมึงจะชนะจริงเหรอวะ
ออกก็ไม่ได้เหี้ยเข้าไอ้
เอาลิมอนโชว์ไอ้อันติโยเน่สวยๆเป็นยังไง
กูจะกลับไป โอ ไอ อี ไอ้สัสไปกู
ขอสักหกตัวเลยนะไอ้เหี้ย <laughs> มีแชมเปี้ยนโผล่มาที่เพจดีของ
ไอ้มอน มอนกันเร็วกันเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกันเองเดี๋ยวกันเอง
กลับแล้ว
กูจะไปทันหรือเปล่าเนี่ย
อ่าสองนาที
หัน
กดลงทันนะ
ผ่านว่าผ่านว่า
ทัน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 มึงวับลงป้อมได้วะ
ไอ้มึง เออไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงเห็นตัวกูเป็นเหี้ยอะไรปั๊บลงป้อมได้มันจะเหมือนมันจะเหมือนแบบกูไม่ต้องเอา teleport มาเลย
อยู่ครบเลยสองตัวอยู่ในเกมไง
เจ๋งเดียว
They should run now.
ขอฟาร์มก่อน
โยสับ
เฮ้ยมึงอยู่ในนี้ป่ะนี่
ยอดมันโดนอะไรมานะ
ทำไมกูเอาใช้ท่าตัวเองแต่แรกวะมันเลย
แตกก่อน
เดินเดินตี
แน่ หลบ
แต่วันหน้าผู้ผู้ผู้โดนผู้โดนแม่ตัวเองไล่ฆ่าไอ้แบบ
มันถอยเร็ว
อ๋อแจ็คพอต
แม่แม่แม่บอกมึงไม่ใช่ทำมังกรแล้วมึงไม่ใช่ทำมนุษย์ไอ้เหี้ยมึงต้องตาย
มันคือเอเลี่ยน
เอเลี่ยนกันแหละ
เดี๋ยวแหละ
มันคือซูเปอร์ไอดอล
อืม
ซูเปอร์ไอดอลได้ก่อนนะ
ต่อเรื่อง
สตันแล้ว เออ
อุ้ยโดนว่ะ
สวย สวย
โดนเยอะด้วย
แท็กเปิด
จริงเฮ้ยเหี้ยนี่สตันกู
เอาเลยเปิดจัดการไปเลย ขอแบบเบ้มๆอ่ะ
กันเอง
โอ้ยไอ้เหี้ยค้างไอ้สัตว์โดนเหี้ยอะไรเนี่ย
เอา เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดิ
เออหาของมันหาของมัน
ได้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 ไปเลยไปเลย
โอ้ยไอ้ในโบฮือในโบฮือ
เฮ้ยรักรักรักถอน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 รักรักถอนรักรักเอาต่อ
เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่เอาไปเลยเอาไปเลย
เออ
เอาไปเลย
โทษทีว่า damage เพิ่มมันแรงอะ
เอาไปเลยเหี้ยแต่ไม่เห็นขึ้นแล้ว
ไอ้สัส กูสาววางฟันเดียวไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันโดนแล้วด้วยโอ้ย เดี๋ยวไว้นะ
ข้าสาม
เอาไปเลยเอาไปเลย
ข้าสามมันแทงไปอ่ะสามร้อยกว่าแต่ขาย
ที่มันยอมเลยไม่ช่วยก็ได้
แต่อีกยาชกครับ
เฮ้ยถอนแล้วถอนแล้วถอนแล้ว
โอ้ไม่
อุ้ยเฮียซามิล่า ไอ้เฮียไม่มีทอน
โอ้กูโดนลุมสอง
<laughs>
ไวสัตว์
เออโดนอีก
อืมอืมแตก
เฮ้ยบีบ
มอน
เฮ้ยไอมอนไอมอน
ซูเปอร์ไอดอลเดอร์ก็เดอสีกูยาช้างเชียง
เอสจี
เอพีจีย่อมาจากอะไรไฮเกต
ล้มไปหมดไอ้เหี้ย
แฮปปี้นิวเยียร์กูดเกม
ปีลบโอ้โหเหี้ย
easy เลย